มาสู่ตัวอย่างใหญ่ที่สุดวันนี้นะฮะก็คือ Avatar Fire and Ash หรือว่าภาษาไทยคืออวตารอัคนีและธุลีดินนะครับ บอกกันไว้ก่อนก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมดูมาแล้วนะครับ จากการไปรอบสื่อของ Fantastic Four นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะพูดว่าเป็น reaction ครั้งแรกไม่ได้ แต่เรียกว่ามาดูแบบเน้นๆอีกสักหนึ่งทีแล้วกัน เออเออลองดูว่ามันจะเปลี่ยนความรู้สึกที่ผมมีใน reaction แรกได้ไหมนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนดูครั้งแรกเราจะแบบว่าตื่นเต้นนะ แต่พอเราเราดูมาเยอะแล้วอะเนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วอะในภาคที่แล้วก็รู้สึกแบบ คือไม่แน่อาจจะเป็น ทรี ดี ก็ได้มั้งที่แบบ
The strength of the ancestors is here.
รู้สึกได้อะ เดินทางไปไหนกัน คือภาพทุกอย่างมันสวย แต่มันไม่รู้สึกว่ามันแบบตื่นเต้นอะเหมือนไม่ใช่แบบเราดูอวตาร Way of Water ครั้งแรกดูเจอใต้
You cannot live like this, baby.
น้ำเราตื่น เต้นอะ
In hate.
แต่อันนี้มันดูแบบ ก็ต้นไม้เผาไฟมันมันไม่ได้ตื่นเต้นอะ
If there's something you can do, then you must do it.
คือมันก็ดูแบบ ซี จี ก็ดูดีนะ มันไม่ได้ดูแย่นะ อันนี้ผมบอกกันไม่ได้ดูแย่นะ เผ่าใหม่มันก็แบบทาตัวแดงมันก็แบบ เล่นกับไฟไงคือผมอาจจะไม่อยู่ไฟ ทรี ดี ก็ได้มั้งมันก็เลยรู้สึกแบบ
The children.
ก็เฉยๆอะ
No, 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 Spider.
คนมาแล้ว
Then we will find another way.
คือมันแบบ มันไม่ได้มันมันไม่ใหม่พอไม่รู้ดิ หนังจริงมันจะดีกว่านี้ก็ได้นะ ด้วยโฟมไฟต่างๆเป็นสามมิติอะแต่ดูไหมมัน ผมอยากจะรู้สึกตื่นเต้นกับมันมากกว่านี้ รู้สึกแบบโอ้โหมันเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Your goddess has no dominion here.
<laughs> คือเข้าใจนะว่ามันไม่ใช่ตัวอย่างที่แบบว่าเอามาเพื่อบอกเล่าหรือสร้างความแปลกใหม่อะไรมันตัวอย่างแรกมันคือการบอกว่าฉันกลับมาแล้วอะผมเข้าใจในบริบทนั้นนะ ที่แต่ว่าถ้าถ้าเรามองในในฐานะของงานที่เราต้องดูแล้วรู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับสิ่งนี้ไหมอะ ผมเฉยๆมากเลย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้อะไรใหม่มากพอทำให้ผมตื่นเต้นได้ ด้วยความที่ว่าอาจจะดูแต่สองมิติมามั้งพอยังไม่เห็นสามมิติสามมิติมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงก็ได้เหมือนผมเคยดูตัวอย่าง Way of Water ที่เป็นสองมิติกับสามมิติเทียบกันรู้สึกโอ้โหสามมิติแม่งอัศจรรย์กว่าเยอะเพราะปลาเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้นแต่ว่าไม่แน่สามมิติมันอาจจะเปลี่ยนความคิดผมปิ้งไปอีกด้านหนึ่งก็ได้นะแต่ณเวลาเนี้ย พอการได้ดูอีกรอบนึง อย่างช้าๆชัดๆอีกหนึ่งครั้งเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่า มันค่อนข้างจะจะเฉยๆนิ่งๆทางอารมณ์ทางเรื่องราวทางภาพไปซะทั้งหมด แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนอวตารก็คงเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นที่เราเข้าใจได้นะครับแต่ขอพูดในมุมมองผมแล้วกันว่าผมค่อนข้างจะเฉยๆเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ ที่มันแปลกใหม่มากเพราะทำให้ผมรู้สึกว่าฉันอยากดูสิ่งเหล่านี้นอกจากการแบบคล้ายๆแบบเดิมเออก็ถามคนดูแล้วกันครับรู้สึกยังไงกับตัวอย่างนี้รู้สึกว่ามันมันน่าตื่นเต้นไหมหรือรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาพี่ก็เฉยๆบ้านๆปกติทั่วไป คิดยังไงครับลองแชร์ลองพูดคุย กันมาได้นะ